พวกเองสองคนน่ะ เชื่อเรื่องซานตาคลอสไหม
ซานต้า นิทานหลอกเด็ก
แต่หลังจากที่ข้าเปิดใจเว้ยความทุกข์ที่ข้ามีทั้งหมดมันก็หายไป ปีนี้ป้าลำบากมาก ขอของขวัญดีๆให้ป้าสักชิ้นเถอะซานต้า นี่สินะ ที่เขาเรียกว่ากินข้าวกับน้ำตา เก็บไปกินต่อพรุ่งนี้ กูรวยแล้วเว้ย
แกดูไว้เป็นตัวอย่าง ถ้าแกจ่ายไม่ครบ แกต้องเจอกับอะไร แกยืมฉันไป20,000แกก็ต้องคืน25,000แกคิดว่าฉันทำการกุศลเหรอ แล้วค่าเสียเวลาที่แกเลื่อนส่งอ่ะมันไปอยู่ไหน
ค่าเสียเวลาอะไรซ้อฉันโทรหาซ้อขอส่งช้าวันสองวันซ้อก็บอกโอเคแล้วจะมาเรียกเงินอะไรเพิ่มอีกอ่ะ
ซิน แกพูดแบบนี้ไม่สวยเลยนะ ทุกอย่างที่ฉันทำมันอยู่ในสัญญาละทำไมไม่แหกตาดูก่อนเซ็นล่ะ
เฮ้ย
ชัดเจนขนาดนี้ละ รีบไปหาเงินมาให้ฉันอีก10,000ค่าเลื่อนส่ง <laughs> ป๊อป เอาตัวมันออกไป
เจ๊ เจ๊
โอ๊ย มาโวยวายอะไรหน้าร้านฉันเนี่ย
ก็รถที่ผมจ่ายเงินซื้อไปอ่ะไงมันได้คันนี้
ก็เงินแค่นี้จะเอาแค่ไหนล่ะ
เอา ก็เจ๊โฆษณาไว้20,000ได้ฟิลาโน่แล้วนี่อะไร โหสภาพเก่าก็เก่าอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย ป้ายก็บอกอยู่ว่าเวฟมือสอง ตอนเซ็นสัญญานี่ไม่อ่านหรือไงฮะ อ่านไม่ออกเหรอ โถ ขับวินก็เลยเรียนมาน้อยสิท่า สรุปอ่านออกไหมเนี่ย สัญญาเนี่ย
เนี่ยเจ๊มาโกงเนี่ยสัญญา เฮ้ย ไงเป็นเว็บมือสองวะ
คนอย่างเจ๊ดาวเนี่ยจะไปโกงใคร ทำมาหากินสุจริตมาตลอด <laughs> ชัดเจนแล้วก็ไปได้ละเกะกะหน้าร้าน
โห อะไรวะ
ฉันมันโง่เอง ที่เสียรู้อีซอขี้โกงนั่นน่ะ จากที่จะหมดหนี้กลายเป็นหนี้เพิ่มขึ้นมาอีก แล้วแบบเนี้ยเมื่อไหร่ฉันจะลืมตาอ้าปากได้สักที
ผมก็เหมือนกัน กะว่าจะเก็บเงินออกรถใหม่สักคัน โดนเจ๊ดาวเหลี่ยมจัดเข้าให้ เลยได้เวฟมือสองมาเนี่ย ขับไปซ่อมไปซวยชะมัด
นี่ พวกเองสองคนน่ะ เชื่อเรื่องซานตาคลอสไหม
ซานตาคลอส
ซานตาคลอส
ก็ปีที่แล้วอ่ะ ข้านะก็เคยมีปัญหากับไอ้สองพี่น้องหน้าเลือดนั่นเหมือนกัน แต่หลังจากที่ข้าเปิดใจเว้ย ตื่นมา ความทุกข์ที่ข้ามีทั้งหมดมันก็หายไป
ยังไงอะป้า
ตอนเนี้ย มันก็ใกล้คริสต์มาสแล้วใช่ไหม นี่เว้ย พวกเองนะลองเอาถุงเท้าเนี่ย ไปแขวนแล้วก็อธิษฐาน รับรองตื่นเช้ามา รู้เรื่อง
เอาว่ะ ลองดูคงไม่เสียหาย ซานต้าคะหนูโดนนายทุนหน้าเลือดหลอกเรื่องเงินกู้ ของขวัญคริสต์มาสปีนี้ หนูอยากได้สัญญาเงินกู้จากอีซอพิมพ์มาฉีกทิ้ง ให้อีซอพิมพ์อกแตกตายไปเลยค่ะ
ซานต้า นี่ถ้าหลอกเด็ก
โอ้เป็นไรของมันอีกวะเนี่ยไอ้เชี่ย
เฮ้ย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 นี่สัญญาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเว้ย ขอบคุณมากเลยนะคะซานต้า อีซอพิมพ์กูจะฉีกทิ้งให้หมดเลย
เฮ้ย มันมีจริงเหรอวะเนี่ย
เห็นไหมข้าบอกแล้ว
งั้นเดี๋ยวคืนนี้ข้าลองบ้าง
นี่ซานต้าช่วยเราขนาดเนี้ย ฉันอยากจะรู้จังเลยว่าซานต้าคือใคร เออ จริงว่ะ
งั้นถ้าอยากรู้อ่ะ ข้าว่าข้ามีวิธี สาธุ เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน ลูกน้องของซอพิมพ์กับเจ๊ดาวนี่หว่า
ใช่แล้วทำไมถึงช่วยพวกเราอ่ะ
ก็เพราะซอพิมพ์กับเจ๊ดาวเนี่ย มันเร็วเกินไป มันขูดเลือดขูดเนื้อชาวบ้าน ที่แรกเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอก แต่พอผมเห็นเข้าบ่อยๆผมก็เลยรู้ว่า ผมทำงานให้คนโกง ผมก็เลยจะขัดแข้งขัดขาพวกมัน เพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน ทุกคนครับ ผมขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะ
จะไปไหน ไอ้ซานต้าขี้ขโมย ไอ้ป๊อป ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแก
โถ นึกว่าใครมาขโมยสัญญาที่แท้คนใกล้ตัวนี่เอง ฉันไม่เอาแกไว้แน่คุณตำรวจคะ จับมาเลยค่ะ ส่วนพวกแก ฉันจะตามมาคิดบัญชีทีหลัง
ไปโรงพัก
ไม่ได้นะ ห้ามจับ
ใช่จับอีสองพี่น้องขี้โกงนู่นขูดเลือดขูดเนื้อพวกเราจนลืมตาอ้าปากไม่ได้อยู่แล้ว
หลบไป ไม่อย่างนั้นพวกคุณจะโดนจับทั้งหมด
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจจะจับผมข้อหาขโมยของเนี่ย คุณตำรวจมีหลักฐานไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ แต่ผมมี ซอครับ มีลูกหนี้ฝากถุงเท้าขอพรวันคริสต์มาสมาให้ซอครับ
เออเอาวางนั่นแหละ พวกชาวบ้านนี่มันโง่นะดาวพี่อะหลอกให้มันทำสัญญาปลอมจากนั้นก็ตลบหลังมันอีกที แค่นี้ก็รวยเละ
เหมือนกันเลยพี่ฉันก็ทำตามที่พี่บอกร้านรถฉันนะฟันกำไรเละเลย
เรานี่มันฉลาดกันจริงๆ ในถุงเท้า มีเครื่องอัดเสียงเหรอ
ใช่ คุณตำรวจครับ ผมมีทั้งพยานแล้วก็หลักฐาน คุณตำรวจว่าไงครับ
เฮ้ย ปล่อยฉันนะปล่อยนะ จับฉันทำไมเนี่ย
ไป
<laughs>